ผู้ชมค่ะต้องบอกว่าหวานชื่นกันแบบสุดๆจริงๆนะคะสำหรับบรรยากาศงานวิวาห์ของคู่หวานคู่นี้ค่ะพี่โตแล้วก็น้องไบรท์นะคะที่เข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปตามหลักศาสนาคริสต์เมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากที่นักร้องหนุ่มนะคะพี่โตศักดิ์สิทธิ์ค่ะทำเซอร์ไพรส์ขอผู้ประกาศข่าวสาวพี่ไบรท์พิชญทัฬห์แต่งงานไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจัดพิธีหมั้นเล็กๆภายในครอบครัวไปแล้วเมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่ก็ได้ถือฤกษ์ดีควงคู่กันเข้าพิธีวิวาห์ที่โบสถ์คริสตจักรวัฒนาโดยจัดเป็นพิธีภายในมีเฉพาะญาติสนิทและผู้ใหญ่ที่เคารพรักของทั้งคู่ประมาณหนึ่งร้อยคนซึ่งในส่วนของพิธีการค่ะคุณพ่อนครเวชสุภาพรอดีตหัวหน้าวง Grand X คุณพ่อของพี่โตศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นอาจารย์ผู้ทำพิธีบรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างซาบซึ้งมีทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะและน้ำตาค่ะ
ดิฉัน นางสาวพิชยทันจันพุทธขอรับนายศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรไว้เป็นสามีของดิฉัน
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ดีหรือร้าย กระผมจะรักและรักษาหญิงนี้ไว้ ไม่ว่าจะสุขสบายหรือเจ็บป่วย
ไม่ว่ายากจนลงหรือร่ำรวยขึ้น ดิฉันจะรักและถนอมเขาไว้ในดวงใจ
จนกว่าจะตายจากกัน
โดยไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งในงานนะคะนั่นก็คือพี่โตค่ะได้แต่งเพลงพิเศษมอบให้กับพี่ไบรท์ชื่อว่าเพลง Only Loving You รักแค่คุณคนเดียวเท่านั้นโดยเพลงนี้ค่ะพี่โตเนี่ยเป็นคนแต่งทำนองส่วนเนื้อร้องก็ได้พี่บอยโกสิยพงษ์มาช่วยเขียนให้โดยพี่โตค่ะก็เปิดใจถึงเจ้าสาวบอกว่าไบรท์เป็นคนที่ทำให้โตอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันจากที่เมื่อก่อนโตเป็นคนดูแลใครไม่เป็นในขณะที่พี่ไบรท์ค่ะก็ได้ขอบคุณพี่โตที่อยู่เคียงข้างตลอดสิบปีเป็นการเดินทางที่ไม่ง่ายฝ่าฟันทุกอย่างมาด้วยกันขอบคุณที่มาเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตและจากนี้เราจะออกเดินทางไปด้วยกันสำหรับพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะพี่โตแล้วก็พี่ไบรท์เนี่ยก็บอกว่าอาจจะมีการจัดหลังจากที่สถานการณ์โควิดเนี่ยคลี่คลายมากกว่านี้ค่ะ